เราจะกินชิ้นนี้ โอ้โห ความมันแบบนะ ยั่วๆทุกคนเลย ขออนุญาตกินก่อนนะคะ อื้อหือส่วนมากเขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มไหน ได้หมดเนาะ อ่ะพอนสึความซูซ่าแบบสุดยอด หืม มันหอมอ่ะ หอมแล้วสิ ยั่ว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  ก็ไม่ต้องสุกมาก ประมาณนี้แหละทุกคน มา เราจะกินชิ้นนี้ โอ้โห ความมันแบบนะ ยั่วๆทุกคนเลย ขออนุญาตกินก่อนนะคะ อื้อหือ ส่วนมากเขาจะจิ้มกับน้ำจิ้มไหน ได้หมดเนาะ อืม อืม ฟินอ่ะ สุดยอดอ่ะ
ยันนะคะ
อืม โอ้ย อร่อยมาก นี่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  มา อืม นี่ทุกคนมาน่ากินมากนี่บอกแล้วว่ากินไปแล้วบางส่วนนี่ อยู่ที่ร้านบารมีบีฟอยู่ข้างๆตะวันแดงเลย ทุกคน <laughs> น่ากินมาก นี่ อันนี้คือเขาจะมีเป็นหลายเซตนะคะ หลายราคาค่ะทุกคนตั้งแต่ สองเก้าเก้า จนถึง หกเก้าเก้า ค่ะสำหรับสายเนื้อ หมูก็มีนะเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะโอเค มาเรามากินกัน เออไม่มีที่วางค่ะตอนนี้ โอ้โห มาฟังเสียงกัน โอ้โหทุกคน วันนี้แบบ ขอกินเนื้อวันหนึ่งนะ มา นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มแล้ว อืม ไม่เหนียว
ลองชิมกุ้งด้วยชิมกุ้งชิมกุ้ง
อืม อยากให้กินกุ้งใช่ไหม นี่ น้ำจิ้มก็จะมีหลายรสนะคะ มันจะมีน้ำจิ้มพอนสึ มีน้ำจิ้มซุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วอีสาน อืม พี่ก็บอกว่าอยากให้กินนี้
สาหร่ายสาหร่าย
มา พี่อาร์มกินเลย
กิมจิด้วยกิมจิด้วย
ใช่พี่อาร์มกินเลยค่ะ
กินกิมจิด้วย
นี่
แม่เหี่ยว
อืมอร่อยอ่ะ กุ้งดองซีอิ๊ว
นุ่มอ่ะ
หอม
เป็นเมนูของทางร้านเหมือนกัน ป๊าดเบิ่งเนื้อ ทุกคนดูลายเด้อ มีความแบบแทรกมันอ่ะ
สไลด์สด
อันนี้เป็นเนื้อวากิวสายพันธุ์ไทยนะคะ เลี้ยงที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยอ่ะนี่ความพิเศษ เลี้ยงที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเรานี่แหละอำเภอปราสาท นี่ ดูสิความฉ่ำ นี่ไม่ต้องย่างนานค่ะประมาณนี้ พอแล้วประมาณนี้แหละ
เนื้อคืออะไรในปาก
อ่ะคอนสึ มา อืมฉ่ำมาก ละลายในปากอ่ะ คือดีอ่ะ ไม่พูดเยอะเนาะอุ๊ยน้ำลายกันเลย <laughs> ไม่พูดเยอะมากินเอง
ต้องมาลอง
อืมต้องมาลอง
พี่เหมยคำใหญ่ๆเลย
เอาคำจะสวดเหรอ
ได้เลยได้เลย
กุ้งสดมาก
เอาวันนี้จ้างเอ็มกินชาบูนะคะเอ็มชาบูนะคะวันนี้ <laughs> จริงๆเขาก็จะมีเป็นเตาชาบูด้วยจะมีสองน้ำซุปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดินทางอยู่ อืม หอม อร่อยเนาะ อืมอร่อย อืม กิมจิ อืม
นะครับ สวยมากรู้สึกสุด
ไม่เป็นไรดึงมา อืมเสียงไหม ฟินอะ
ดูมันนะครับมัน
ได้ชอบมากติดสามชั้นติดมันแบบเนี้ย
มีเดียมแรเหรอมีเดียมแร
เอ้าอีสานพาสวบมาเห็นอย่างนี้
สีบอ
เออ
เมืองมันเป็น
เฟดมาก
ดูชิ้นเนื้อเบิงสิ่นตอนเนื้อมันแบบมีมันเยิ้มๆเบิง
เออ
อย่างลงไปนี่แตกสวดเลย
แม ปกติกินแต่เสือร้องไห้มาวันนี้แบบไฮโซ
ลงเมื่อกี้นะครับเอาลงเมื่อกี้
อ่ะ
มีเดียมแร
ค่ะ
เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่สุกเกินมันจะเหนียว
สวบเลยจ้ะไป
นี่ เลิศ
อืม
อร่อยไหม ฉ่ำไหมแม่ ฉ่ำมาก อ่ะ ให้พี่บ้างอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่เทน้ำจิ้มนะขโมยก่อน
แซ่บ
อืม
อืม
ฉ่ำมาก
น้ำจิ้มคือแบบ
The best อร่อยเนาะเอออร่อยอร่อย
อร่อยจริงต้องมาลอง
ต้องมาลองนี่ขายของ
นี่ไง
อือหือ
ไปเลยครับไปเลย
ยอดเออเนื้อแบบเลิศมาก
นี่สิบพันคือแบบ
มันฉ่ำ
เป็นสิ่งที่แบบ
ฉ่ำฉ่ำ
ๆจุยซี่
นี่ไง
เลิศ
ใครพลาดไม่ได้แล้วแหละต้องมาลองเอง
ใช่
ใช่แล้วราคาไม่แพงด้วยนะอันนี้พูดพูดตามตรงนะ
ใช่
ดูมันดูมันดูมัน
ดูมันดูมันนี่คืออะไร
ดูมันตัวเลย
มันใช่ไหมมึงไม่ใช่มึงมัน หืม หน้าแบบฟินมาก
อร่อยอ่ะคือเป็นคนเป็นคนชอบกินเนื้อวัวเหรอครับ
นี่ ใช่ไหมเนื้อวัวนี่คือแบบซอยจุหรือเปล่า
ดูชิ้นดูชิ้นแบบโอ้ฉ่ำวาว
เอาเลย
อุ้ย
วืบ
เออชิ้นแบบยาวอย่างนั้นเลย
อืม
โอ้โห
ทำมงเลย
โอ้โห
เราต้องอันนี้ไหมขอผัก
ผักก็ผักแบบแบบว่านะ
นะ
นะ
ก็เอามาแบบได้นะผัก ดี ไอ วายเออ
ใช่
เราใส่กุ้ง
ถ้าใจมันรักกันจริง
เป็นสาวเกาหลีอ่ะวันนี้มากับอีสานพาสวงค่ะ
แมนครับ
ซื้อตัวมาแพงมากค่าตัวแบบแพงมาก
นี่นะครับ
นี่ กินกุ้งลงซีอิ๊วใส่น้ำจิ้มแจ่ว เจ็บ
อืม
อร่อยเนาะ
แอมมาก
แอบ
แอมมาก
ฉ่ำ
อืม ต้องกินก็อร่อยนะอืม
ทำเหมือนหน้าพี่บอลไหม
อ้าวต้องฉ่ำแหละ
อืม
หน้าแบบฉ่ำมาก
เนื้อดีขนาดนี้มันต้องฉ่ำแล้วแหละ
เป็นไปได้ไงอะฉ่ำกว่าเหมยอะงงมาก
สวยฉ่ำวาวมาก
เลยเลย
อ่ะน้ำจิ้มอ่ะให้หมวยน้ำจิ้มก่อนอ่ะ
อือหือ ขโมยน้ำจิ้มก่อนหนึ่งแปด
กินเลย
เอออ่ะ
ฉ่ำ
นี่
อืม
อุ้ยใส่เกลือลงไปค่ะเลิศ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
เออเอาไปแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อลูกเต๋า
เอาไป
อ่ะกระเทียมค่ะ เอ้ยกระเทียมพริกไทยโอ้ยไปแล้วสมองสมอง
พริกไทย
หืม
เลิศ
เลิศอืม
อ่ะ
ปึ๊บ นี่อันนี้ใส่ผักค่ะ ชอบกินแบบใส่ไปเลย นี่ใส่ไปเลย นี่
ด้วย
หืม
เลิศ นั่นแหละ
เลิศบอ เดี๋ยวจะกินอันนี้นะคะ อ๋อไม่หนูหายโอ้นี่อยู่นี่ <laughs> ร้อน โอ้ยแต่ละคน
มอย มอยน่าจะออกไปแล้ว
เออ นี่ไม่ต้องไม่ต้องแบบนานนะคะทุกคนแบบเนี่ยสามสี่วิพอปึ๊บแล้วเอาขึ้นมา
โอ
น้ำจิ้มพอนสึค่ะ
้ย
เป่าก่อนดับแรกเดี๋ยวร้อน อืม อืมอันนี้เป็นน้ำซุปใสค่ะ คนปึ๊บแค่นี้พอชอบกินแบบเนี้ย
สุดสวย
อืม อยากบิดชอบบิดให้เห็นหนูบิดด้วยให้เห็นหนูบิดด้วยนะ นี่
โอ้
อ่าเดี๋ยวมันจะลองกินแบบ
พี่ไทยไหม
ใส่เกลือ
พี่ไทยปะ
ใส่ค่ะมา
ขออนุญาตนะครับ
ช่วยกันดีมากค่ะวันนี้ มากินอันนี้ก่อนเลย พี่แกบอกว่าใส่เกลือปุ๊บมันจะเพิ่มรสชาติ
ใช่อร่อย
อืม อ่าเตรียมไปเลยค่ะ จะบอกว่าเซ็ตหกเก้าเก้านี่คือคุ้มมาก
ราคา
เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินต่อแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเนาะมากันหลายคนกินกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนหมด ไม่หมดก็ไม่กลับ ต้องเอาให้หมดนะคะ หมดร้านเลย <laughs> โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาเซฟด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาร้านนี้เนาะบารมีบีฟนะคะ ก็จะมีที่สาขา อะไรนะ
ปราสาท
ปราสาทอำเภอปราสาทกับจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองนะคะ ติดกับตะวันแดงไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเนาะเออข้างตะวันแดงเลยค่ะทุกคนบารมีบีฟโอเคเป็นชาบูเนื้อปิ้งย่างแล้วก็มีหมูด้วยสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อค่ะโอเคทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> เลิศพอละค่ะยังมีเก็บตกอีก